อ่ะครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมป๋าตั้มครับครับ อ่าแล้ววันนี้นะครับก็เป็นการ test clan ครับผม test clan เข้า clan เตียนครับผมเนื่องจากว่าได้การทำการคัดลอก clan ใหม่ครับเออ อ่ะเริ่มแล้วเหรอ ยังไม่พูดไม่จบเลยครับทำเริ่มเกมแล้ว เอาวะจังหวะนี้ครับตอนนี้ก็เป็นชายปริศนาครับที่มาขอเข้า clan เราครับผมชื่อก็ปริศนา ยัง จะเรียกผมว่าชายปริศนาอยู่หรือเปล่าไปเราไปดูกันเลยนะครับจังหวะนี้กดไลค์ไปก่อนนะครับคนละหนึ่งไลค์ ส่วนคน test เข้า clan ครับก็จะเป็นทางด้านของ ที เอ็น รักนะครับนะครับหรือว่า ที เอ็น Max นั่นเองครับผม เรามาดูกันว่าระหว่างคน test เข้า ที เอ็น หรือว่าคนขอเข้า ที เอ็น จะโหดกว่ากันนะฮะ ไปทาง ที เอ็น Max ตั้งไอ้บอลไปสองเจ็ดตั้งดันหัวตัวเองไว้ครับผมจังหวะ <laughs> ติดหัวจังหวะนี้ครับ ไม่ใช่ลูกปืนติดหัวนะไอ้บอลติดหัว <laughs> เป้งอ๋อสวยเอ็ง เอ็งอ่าเดี๋ยวเข้าไป เหมือนกันครับผมเราจะเปลี่ยนไปมุมกล้องคนละหนึ่งสกอร์ครับคนละหนึ่งรอบ เหมือนจะแหลกหน่อยนะดูทรงแล้ว ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ครับรู้สึกว่าจะแหลกบ่อยมากนะครับ แหลกบ่อยจริง โอ้โหไม่โดนได้ไงเมื่อกี้นี่น่าโดนปิ้งแหมเรียบร้อยครับผม เดินไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับสกอร์นำเป็นทางด้านทีเอ็นนำไปก่อนนะครับผม อ่าแล้วตอนนี้เราก็จะได้ไปจับตาดูของชายปริศนาบ้างนะครับว่าเขาจะฝีมือประการแค่ไหน หัวแคนอ่าอะไรเนี่ย เจ ไอ เค หัวแคน <coughs> ไปลุยไอ้หนุ่ม น้องต้องทำให้ได้สี่หัวนะครับถึงจะเข้า clan พี่ได้นะครับผมเข้า clan พี่ได้แล้วได้สี่หัวแล้วยังไม่พอนะครับต้องทำ เอ่อ ทัวร์นาเมนต์เปลี่ยนชื่ออีกนะครับกว่าจะเข้าได้ รู้สึกว่าช่วงนี้ทีเอ็นเขาคัดสรรมากๆเลยนะครับ นี่รู้สึกว่าจะพิ้วด้วยบาโชเฮ้ยระยะจูบยังไงจูบไอ้บอลไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้เอาป้าสบายแปดสิบเก้าสิบโบ๊ะเข้าไปยิงลมคมจัง มาครับมา พี่แม็กเหรอโดนเข้าไปยาวเลยสามสิบเจ็ดครับผมจังหวะนี้เกาะสองช่วยไว้ก่อน พิ้วอยู่นะ ปุ้งโอ้ยมันจะเด้งระยะจูบไปแล้วเมื่อกี้นี่วิ่งผ่าน ปุ้งสวยไอ้บอลก็เร็วนะครับได้ได้อยู่นะนี่ นี่ไอ้บอลเร็วมากอ้าวเรียบร้อยสองหัว สกอร์ขึ้นเป็นสองต่อศูนย์นะครับตอนนี้เรามาดูฝั่งของทางด้านของชายแม็กนะไอทีเอ็นแม็กกันนะครับหรือว่าทีเอ็นรักนะครับนะครับผม ที่คุยอยู่นี่ลืมเปิดไมค์หรือเปล่าลืมปิดไมค์หรือเปล่าพูดไปไม่มีเสียงงานเข้าเลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นช่องเปิดใหม่ของพี่นะครับผม มาตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งของแม็กครับตั้งไอ้วอลสกัดไปได้หนึ่งลูกจังหวะนี้งัดขึ้นไปบนฟ้าครับท้องฟ้าสวยจังลูกสองมาอ้าว ฮะลูกปืนยังไม่ออกเลยนะตายแล้วเหรอเฮ้ย มันจะคุมไปถึงไหนพี่น้องประชาชน พี่ยังไม่เห็นเดปืนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เดปืนก็มาครับพี่น้องประชาชน <coughs> อ่ะไปสกอร์ขึ้นเป็นที่สามสามต่อศูนย์นะครับผมมาเรามาอยู่ฝั่งของทางด้านชายปริศนากันบ้างนะครับ มีดาวด้วย น้องเขาจะท้อกันหรือเปล่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะท้อแล้วมั้ง ไม่เป็นไรถึงรอบนี้เข้าไม่ได้ก็ไปฝึกฝีมือมาแล้วก็มาเข้าใหม่นะครับน้องชายปริศนา ดีเซลอาจจะไม่คมครับแต่เราต้องมาดูลูกซองของเขากันดีกว่าว่าเขาจะคมสักแค่ไหน นี่ยิงเรียกด้วยนี่ยิงเรียกด้วยหรือว่าซ้อมลูกปืนมันขัดขัดลำกล้องหรือเปล่า ไปฝั่งนู้นเหรอ นี่มาครับ ice wall ก็พิ้วอยู่นะโอ้งมาพี่มาผมขอสักหัวหน่อยพี่ดีเซิร์ตมาเออมาจังหวะนี้ไง เอายิง ice wall ไปแล้วหนึ่ง step ครับจังหวะนี้ยังไงครับถือลูกซองมา บับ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  บับบับบับอือหือไอวอลชนจังหวะนี้ไงครับวิ่งหลบซ้ายมาปาดยิงหัวไปโอ้โหไม่โดนครับผมจังหวะนี้แต่เขาก็ตายวอลมาก็ไม่ ไปครับไปสวยครับสวย แม็กวิ่งผ่านมาครับจังหวะนี้วิ่งเข้าโคโลไปก่อนครับจังหวะนี้ชายปริศนางัดขึ้นไปครับไม่โดนครับโดนพื้นไปก่อนครับหนึ่งลูกโบ๊ะโดนเข้าไป damage เจ็ดครับผมจังหวะนี้เข้าตัวเต็มๆครับน้องชายอ่าสวย ice wall เร็วมาก เป้งเข้าไปดีเซอร์ครับจังหวะนี้น่าจะเป็นลูกซองนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเป็นลูกซองไม่น่าพลาดนะครับน่าจะขึ้นเลยโบ๊ะไม่โดน น้องงัดไม่สุดหรือเปล่า เหมือนน้องเขางัดไม่สุดนะครับผม เขาจะเป็นห่วง ice wall มากกว่าลูกปืนนะเพราะว่า ice wall เขากลัวตั้งไม่ติดไงใช่ไหมถ้างัดสุดปุ๊บ ice wall จะตั้งยากอะไรประมาณนี้หรือเปล่ามันจะไม่พิ้วอ่า ปุ้งเห็นไหมเขางัดขึ้นไม่สุดนะ เพราะพอดีว่าน้องเขาแบบต้องเอาต้องเอานิ้วมาลากลง ice wall ลงไงแบบมันก็เลยขึ้นอ้าวเรียบร้อยตายด้วยเหรอเอ้ายิงหัวนะเมื่อกี้เนี่ย สวยครับสวย สกอร์ขึ้นเป็นสามต่อหนึ่งครับน้องเขาก็ได้มาหนึ่งหัวเนาะระยะจูบลูกสองด้วยเมื่อกี้นี้นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับผม นี่เหมือนกันเลย อ่าแล้วตอนนี้เราก็จะไปดูฝั่งของ ที เอ็น Max นะครับหรือว่า ที เอ็น Luck นะครับผมครับดูกันเลย เขาไม่มั่นใจว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้ยินเสียงแท้ๆเสียงที่เราบอกอยู่เนี่ย <laughs> ลุยต่อครับแม็กลุยต่อ จัดมาแล้วสามหัวแม็กอะสวยนะ อ่าเมื่อกี้เป็นสองครับตอนนี้แม็กเป็นสองต่อแล้วโดนเข้าไปห้าครับ damage ยังไงโบ๊ะโอ้โหแดงเถือกแต่ไม่ตายครับรู้สึกว่าน้องเขาจะเจ็บมากครับตั้ง ice wall พันตัวเองเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหรีลูกโคตรช้าลูกซองตัวเนี้ย มีเล่นท่าด้วยจ้าจ้าจ้า <laughs> รู้สึกเหมือนคนบ้าขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับยังไงครับโบ๊ะโอ้โหโดนเข้าไปอีกหนึ่งลูกเจ็บนะโบ๊ะโอ้โหโดนเข้าไปอีก สวยครับสวย ไงต่อครับน้องชายชายปริศนาว่าไงครับผมจังหวะนี้พร้อมหรือยังพร้อมแล้วออกมาครับอื้อหือจังหวะตั้งเข้าไปอีกโบ๊ะตั้งเข้าไปอีกโดนหัวนะแม็ก หมวกเกือบหายนะครับ สวยครับสวย ตึงอยู่นะเนาะน้องเขาก็ตึงกันนะครับเนี่ย ออกมาออกมาน้องชายโบ๊ะ โบ๊ะ รู้สึกว่า โบ๊ะ กดโคโน่ใส่เข้าไปหนึ่ง step ครับจังหวะนี้ยังไง นี่รู้ด้วยรู้ด้วยรู้ทันเหลี่ยมนะอ่าเรียบร้อยอ่าตายตัวนะครับตัวแตก ย่อย่อย่อขอโทษพี่ขอโทษครับไม่เป็นไรน้องชายคนเราต้องมีพลาดกันมั่ง แล้วมาดูกันต่อฝั่งของอ่า ชายปริศนานะครับผมเมื่อกี้เราดูฝั่งของแม็กกันเนาะแล้วก็กลับด้านมาฝั่งนี้นะครับ ต่อเลยต่อเลย คนที่อยากจะเข้า clan พี่นี่มันต้องมุ่งมั่นนะครับผมแล้วก็ต้องช่วยกันดันทัวร์นาเมนต์นะครับ บุยถ้าไม่งั้นนี่คงเข้าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าโซน test เข้านี่รู้สึกว่าจะมีแต่คนตึงๆนะครับบุย <laughs> ไม่รู้ว่าพูดโม้ไปหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ตึงจริงนะครับผม ได้ทำการอบรมลูก clan ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการวางการเล่นใหม่เรียบร้อยน่าจะตึงพอตัวอยู่จังหวะเนี้ยเออ เออสวย ไอ้บอลก็เร็วก็พิ้วเหมือนกันนะเนี่ยดูทรงเห็นไหม เหมือนน้องเขาเพิ่งจะสมัครตัวใหม่ได้หรือเปล่านะ เออ โบ๊ะเรียบร้อยหัวแตกครับ มีการแอคเกิดขึ้นนะครับจังหวะนี้ อ่ะตอนนี้สกอร์ขึ้นเป็นต่อสี่สี่ต่อสองนะครับผมยิงตัวหนึ่งแล้วก็หัวหนึ่งนะครับฝั่งของชายปริศนาเนาะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับแม็กนะครับผมหรือว่าทีเอ็นรักนะครับนะ ไปกันต่อครับผม เป็นปืนกับปืนอีกอย่างเนี่ยปืนเอ่อไรเฟิลเรียกว่าไรเฟิลแล้วกันแล้วก็ปืนลูกซองแล้วก็ปืน Desert นะที่แม็กใช้อยู่ตอนนี้นะครับมากับทรงผมเอ่อสบายฮึบนะครับแล้วก็เสื้อ Free Fire แล้วก็กางเกงขาเดฟเฮฟวี่ครับ <laughs> ประมาณนี้แหละการแต่งตัวของเขาครับผม ปิ้ง ยังไงปิ้งสวย นี่สวยครับสวยสวยได้เท่าไหร่นะ โอ้โหไม่โดน เรียบร้อยตัวแตก เหมือนเขาจะงัดไม่ขึ้นนะครับดูทรงแล้วเขาน้องน้องเขาก็งัดอยู่แหละแต่เขางัดไม่ขึ้น เพื่อไปสุดเอ้ยง่วงนอนแล้วต้องหาที่เติมกำลังหน่อยนะมั้ง สี่ต่อสามครับตัวสองหัวหนึ่ง ปุ้งโอ้ไอ้วอขังเลยอย่างเงี้ยอ๋อผิวผิวสวยสวยครับสวยสวยครับสวย <coughs> ปุ้งอุ้ยเกือบโดนแต่ไม่โดนเลยหัวนิดนึงอื้อหืออื้อหือตายตายแน่ ต่อครับต่อ อ่างั้นท้องฟ้าไปโบ๊ะเอาโดนไปสี่สิบสามครับ damage แดงนะ damage แดงนะครับเมื่อกี้แดงเม็ดนึง วิ่งตามสุดไปโอ้โหแดงอีกโอ้โหแดงอีกแล้วแม็กเป็นไงขอดูหน่อยโอ้ยพันยาเกือบตายครับผม ถ้าเข้าอีกสักเม็ดนะเมื่อกี้เรียบร้อยผมไม่เหลือหัวแตก ไอ้น้องหลงทางเหรอยังไงน้องชายจังหวะนี้ยังไง โบ๊ะอืม อือโอ้เรียบร้อยสวยครับสวยมันต้องอย่างนี้น้องชายน้องชายปริศนาสองหัวสวย แต่ก็เป็นสี่ต่อสี่นะครับตัวสองหัวสองนะครับผมสำหรับชายปริศนานะครับอ่ะเรามาอยู่ฝั่งของทางทีมแม็กกันนะครับผม อืมไปต่อเลย ปืนก็เช่นเคยเปลี่ยนแค่ปืนพกเป็นอะไรเนี่ยเอาทิ้งเลยไม่ใช้ปืนไม่มีประโยชน์หรอก <laughs> อย่านะเวลาที่ดูทางก็ใช้ได้นะครับผม <coughs> สี่ต่อสี่ น้องเขาก็เหลือแค่สองหัวเขาก็ผ่านแล้วนะ ต่อครับต่อโอ้งัดไปโอ้โหท้องฟ้าสวยจังโบ๊ะไม่โดน วิ่งเอาไม้วอลไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาไปสะบัดกับหลังไปตั้งไอ้วอลหนึ่งลูกครับผมจังหวะนี้ไงวิ่งไปมางัดขึ้นไปครับโดนไป damage ขาวจั่วเลยครับผมจังหวะนี้ยังไง <laughs> ขาวจั่วเลย โบ๊ะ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 เออเหมือนจะได้แหลกว่ะรู้สึกว่าแม็กแหลกนะ ตุ้ง เออน้องเล่นกระจกยืนลอยอย่างนี้เหรอ โบ๊ะ โบ๊ะ อืมยิงไม่ออก ปุ้ง ปุ้ง กระโดดข้ามรั้วก็มาจังหวะนี้ โอ้ยยืนรอ จะไปครับจะไปแตกไม่แตกว่ะ จังหวะลอยตัวเนี้ยน่าโดน อ้าวตายวงเฮ้ยน้องเขาจะทำได้ไหมเนี่ย อีกแค่สองหัวครับน้องๆต้องสู้ๆเลยละ อ่ะย้ายฝั่งครับย้ายฝั่งเราไปดูฝั่งของชายปริศนากันบ้างครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างว่าเขาจะทำยังไงเขาจะทำได้หรือเปล่าครับเรามาดูกันเลย ส่งกำลังใจให้น้องเขาได้ครับส่งกำลังใจให้น้องชายปริศนานี่กดไลค์ครับผมถ้าส่งกำลังใจให้แม็กนี่กดติดตามนะครับผม ใครส่งก็ส่งนะครับส่งได้เลยเชียร์ได้เลยนะครับผม ชายปริศนากดไลค์ครับส่งกำลังใจไปหาแม็กนี่กดติดตามนะครับผม โอ้ดีว่ะดีว่ะแบบนี้ดีว่ะเนาะ พี่ว่าเราจะทำแบบนี้นะครับผมก็เป็นการส่งกำลังใจให้กันนะครับใครจะเชียร์คนไหนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับผม มาลุยต่อ ปุ้งโอ้โหแดงเถือกเลยตัวเบ้อเร่อเลยครับเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าแม็กจะเจ็บหนักเลยครับจังหวะนี้ครับถ้า damage ไม่ bug นะขอดูหน่อยแล้วกันโอ้โหหมวกหายเลยผู้ชม หมวกหายอาเต้นคืนซะมั่งนิดหน่อยนิดหน่อย เด้งเออ จังหวะนี้ยังไงครับระยะจูบมีเปล่าระยะจูบเอ้สามหัวน้องชายสู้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  แค่สี่หัวก็ผ่านแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายครับ สี่หัวผ่านเปลี่ยนชื่อเขาเลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาแล้วก็ขยันทำทัวร์นาเมนต์ช่วยกันนะครับเพราะอาทิตย์นึงแค่วันเดียวครับผมแค่คนละสองร้อยแต้มนะทัวร์นาเมนต์ส่วนตัว แค่นั้นก็พอเป็นว่าผ่านกฎหลายอาทิตย์นะครับ และทุกวันอาทิตย์นะครับก็เหมือนเดิมครับผมมีกิจกรรมแจกเพชรเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างที่กลับมาแล้วนะครับผมน้อง พี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือเก่าแล้วเด้อแม็กยืนรอนะครับจังหวะนี้นั่งบัลลังก์รอด้วย เอาเมื่อกี้เราดูฝั่งนี้แล้วไม่ใช่เหรอเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับตอนนี้เออลืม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 เขา เขายังไม่โผล่เลยแม็กยิงหนักนะครับจังหวะเอาเออโดนไปแล้วโดนไปแล้วเจ็บนะเจ็บนะ เป้งโอ้ยนี่มันจะเป้งใช่แล้ว แม็กบายดีเสร็จเอ้ยโอ้โหสวยครับสวยนี่แบบเมื่อกี้เนี่ย สเต็ปสเต็ปยืนรอนะครับจังหวะนี้ไงเป็นความสามารถส่วนตัวครับโอ้โหเลือดเหลือสิบสี่ พันยาก่อนละกัน โทษทีพี่มีบุญ อ่ะเขาอยู่ไหนอยู่ข้างหลังอ๋อเขายืนรออยู่ข้างหลังนู่น ปุ้ง เฮ้ยไอ้วะไม่ติด เล่นแล้วแม็กเล่นแล้ว โคโน่ก็มาจังหวะนี้โกงทุกวิถีทาง เออลงไปหนึ่งเม็ด เจ็บนะอย่าอย่าพลาดตัวนะครับผมถ้าพลาดตัวนี้แตกเลยพี่ดูละ ไม่ต้องไม่พลาดไม่ต้องไม่พลาดเออสังหารไปเฮ้ยน้องเขาเหลือแค่หัวเดียว อะไร อันนี้ขัดนะอ่ะครับตอนนี้เราก็ย้ายฝั่งมาดูฝั่งของทางด้านชายปริศนากันนะครับเหมือนเขาจะเปลี่ยนชื่อมาใหม่ๆหรือเปล่าเหมือนใครมาอามเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่น่าจะใช่นะ ไปต่อเลยครับผมหกต่อห้าครับถ้าไม่ชนะก็คือจบเกมเลยครับถ้าน้องเขายิงหัวได้ก็คือว่ายังได้อยู่นะก็ถือว่าผ่านนะครับผม อีกแค่หัวเดียวน้องชายสามหัวนี่ถามว่าให้เข้าไหมมันก็อนุโลมก็ได้นะมันก็อารมณ์อร่วยช่วยกันได้อยู่นะ ก็คือแบบว่าถ้าขยันทำทัวร์นาเมนต์อย่างนี้พี่ก็จะรับเข้าไปเลยประมาณนี้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยทำกันนะ เออเอาว่ะ เนี่ยมีการเต้นด้วยเต้นไปทำไปเอาเข้าไปสุดยอดเลยน้องชาย อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโบ๊ะอีกแค่หัวเดียวทำไม่ได้พี่ช่วยพี่เป็นกำลังใจให้อ่ายังไงเอาเข้าไปสวย ทำดีนะไอ้บอ ตั้งดีมากเลย น้องจะปล่อยให้เวลาศูนย์เปล่าหรือเปล่าจังหวะนี้นะครับตั้งบอลเข้าไปครับจังหวะนี้วิ่งเอาเข้าประตูมาออกประตูนี้ครับเข้าประตูออกประตูหลังจังหวะนี้นะครับปาดมาแล้ววิ่งอ้อมก่อนไปก่อนหนีก่อนหนีก่อนระยะใกล้เกินไม่เอาไม่เอาครับ วิ่งอ้อมไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โหงัดขึ้นไปครับเออ เออสวย step นี้อุ้ยเรียบร้อยตายแล้ว จบแล้วนะครับผมสำหรับการ test clan นะครับเป็นทางด้านของ ที เอ็น นะครับและน้องเขาก็ทำได้ไปแค่สามหัวนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปคุยกับน้องเขาก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่ขอตัวไปก่อนนะครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะเอ่อกด subscribe พี่ด้วยแล้วกัน subscribe หรือปักตะไคร้ก็ไม่รู้ครับกดกดไปเลยครับ กดไปเลยกดไปเลยบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย